สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีผมดรชาลอและพี่น้องสามปอนะฮะวันนี้เสนอตอนนะฮะเที่ยวสวนสนุกเดิมทีนะฮะคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยจะพาน้องปัดและน้องปราบเนี่ย ไปเที่ยวที่โลตัสบางนานะครับแต่เมื่อดูเรื่องของการเล่นนะฮะสองคนก็ปาไป500กว่าบาท นะคุณแม่ก็เลยบอกว่าเปลี่ยนดีกว่า <laughs> ไปที่เมกะบางนาดีกว่าไปเล่นของฟรีดีกว่าไม่ต้องเสียตังค์เพราะคุณแม่ก็จะไปซื้อของด้วยคุณพ่อเห็นด้วยนะฮะ เพราะว่าประหยัดไปประมาณกับ600กว่าบาทนะฮะจะเป็นอย่างไรความสนุกสนานจะแซ่บจะซนขนาดไหนติดตามได้นะครับในคลิปนี้กรุณาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
ลุกเลยลุก ลุกเลย ลุก ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย ไปไปเลยไป เดินไม่ดูเองวิ่งไม่ดูเอง
วันเวลาเปลี่ยนแปลงหัวใจ
เดินไม่ดู
ตั้งคำถามว่าฉันเป็นใคร เคยลำบากมาตั้งแต่เยาว์วัย สู้จนมาถึงตอนนี้ ร่ำเรียนจนสุขมา
ไปเล่นก่อนไป
ใจเสมอ ส่ง
เดี๋ยวนั่งด้วยกันนั่งด้วยกันก่อน นั่งด้วยกันก่อนนั่งคนละที่ขยับไปปัดขยับไป น้ำปื้มไปนั่งฝั่งนั้นมา
มีหัวใจไขว่คว้า ความ ยังอนาคต
มันก็นั่งอยู่ก็นั่งอยู่
จบสิ้น
ก็นั่งอยู่
ไม่รู้ความจริงก็คือชาลอ
ต้องหยอดบาตรเดี๋ยวรอแม่ก่อน รอแม่ก่อน รอแม่ก่อน แม่รอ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 แม่
ล้นแต่รัก
เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะครับไม่มีตังค์เลยพ่อไม่มีตังค์
ที่ได้ทำสอนที่พ่อบอกเอาไว้
ต้องให้แม่ซื้อบัตรให้
สิบหกพาไม่เท่าพญาเลี้ยง สิบหัวใจ แพ้บกพร่อง อเมริกาสำรอง อเมริกาโคเคน ยิ่งร้อนยิ่งหนาว ฉันไม่เคยรักอะไรเลย ยิ่งร้อนยิ่งร้อน ฉันไม่เคยจะทน สองสิ่งที่พ่อบอกเอาไว้ อย่าคิดขโมยใจหรืออย่าคิดทำตัวยิ่งใหญ่
ตอนนี้เราอยู่ที่อีเกียนะฮะทั้งพี่ปรัชและก็น้องปลื้ม
อยู่กับเราแบบ
นะต่างก็มีความสุข
เสมอพอเพียง
ในการได้มาเล่นของเล่นนะฮะ เอาละพี่น้องปลื้มว่าไง
ใจไม่เปลี่ยน
ก็จะ
ยังอยู่กับเธอ
ป้าปีนเลย
แต่ว่า เหงา ที่ให้ จนมาถึงตอนนี้
นี่ ลองเล่นนี่ที่นี่ลองเล่นนี่สิลองเล่นดิ
ฉันมีใจแค่ความรู้
ตัวเกลียวฮะตัวเกลียวเอาแล้วฮะ เกลียว
อนาคตดีดีที่รอ
อ้าว อ้าว
ที่สนอะไร
ลองดูสิ
ฉันอะไรกังวลเลย
ครับ
เคยขโมยใจ
ได้เลยครับ
ไม่เคยขโมยใจ
คล่องไปเลยขาคล่องไปสิ ขาคล่องไป นั่นแหละหมุนไปปึ๊บ นะฮะโอเคหมุนไป ค่อยลงค่อยลง
ฉันไม่
ขาคล่อม
ร้าวอะไรเลย
นั่นแหละครับค่อยหมุนตัวไป
ร้อนยิ่งร้อน
เล่นกับเพื่อนนะเล่นกับเพื่อนนะลูกนะ โอเค แบ่งให้เพื่อนเล่นด้วยนะ เอาโหนดิโหนโหน เออโหนเลยเออ โหนนี่ เอาโหนเออ
เอาปล่อยมือดิปล่อยมือเอาปล่อยขา เอาทำเนี่ยเอารับไม่กี่นาทีโอ้ยไม่แข็งแรงเลย
แม่มือหนูลื่น
อ้าวแล้วขึ้นบนเลยตั้งแต่บนเลยเนี่ย อ่ะ โอเคนะ นั่นแหละ นั่งเลย เอานั่งเลย ปึ๊บ เกลียวมา ค่อยปล่อยค่อยปล่อยมา เออ นี่นั่ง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 ขา
หัวใจไขว่คว้า ความดี แต่ในอนาคตดีๆที่รออยู่ เดินมาจบสิ้น ในหัวใจ ก็ไปช จากวัน ได้คำสอนที่พ่อบอกเอาไว้
หนูลองชนนะตัวเล็กตัวเล็กไม่ขวางทางลูกไม่ขวางทาง เออ อ่ะ เล่นพี่เล่นก็จริงๆเลยเออ
ร้อนยิ่งหนาว ฉันนึกเรื่องราวอะไรเลย ร้อนยิ่งร้อน ฉันจะเธอ สอน ก็ได้เอาไว้ ในใจที่อยากจะเตือน เรา
เพิ่ม
เสมอเธอที่ไร ไม่อยากเปลี่ยนแปลงหัวใจไม่เปลี่ยนตาม ใจว่าฉันเป็นใคร
โอ้ โอ้โห
หนูอยากเล่นน่ะ
แม่ แม่
คุณแม่เห็นแล้ว
ได้
อันเนี้ย หนูขอเล่นก่อนได้ไหม
หมดแล้ว
ยังไม่กด
เออ ไปยัง
อะไร
กลับยัง
เพิ่งมา
อ๋อเหรอ
20 นาทีแล้ว
ที่ฉันเอาไว้
จะทำอะไรนะอู้
อย่า
เปลี่ยนรถทุกวันตัดมึงดูพ่อมึงนี่
เฮ้ยเคสน้ำมูกเคสอะไร
ป้าเปล่าอายเขา
เฮ้ยอายทำไม
ขโมยใจ